คือแตกต่างมากๆนะคะเรายิ่งทํานะคะเราต้องลงทุนเพิ่มยิ่งทําการแข่งขันในท้องตลาดเยอะมากๆนะคะแต่ณเวลาหนึง่งชีวิตครอบครัวเราเกิดวิกฤตขึ้นมาพอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาณตอนวิกฤตนะมันทําให้เราเนี่ยเหมือนเหมือนเราไม่มีอะไรเลยเวลาทั้งหมดค่ะทุ่มเทให้กับการทำงานเหมือนกับว่าครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่ได้มีเวลาดูแลเลย สิ่งที่อยู่ในไลฟ์ให้กับผมและครอบครัว,วาม,มากก็คือทําให้เรามีความกังวลน,น้อยลงไปเรื่อยจนถึงวันนี้อาจจะบอกว่าแทบจะไม่มีความกังลวลละคือเป็นแพลตฟอร์มที่มีครบให้เราหมดแล้วเราไม่ต้องเฝ้าหน้าร้านเราไม่ต้องมีสต๊อกเราไม่ต้องมีเงินลงทุนถ้าเป็นเรื่องสุภาพเนี่ย <c oughs> ยกให้ระดับหนึ่งค่ะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแค่เรื่องรายได้อย่างเดียว เปลี่ยนแปลงวิธีคิดนะคะเปลี่ยนแปลงทุกๆเรื่องนะคะมันทําให้ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเรามีคุณค่านะคะมีมีความคิดเรามีความฝันที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับถ้าจะสามารถขยายไซส์ความฝันของตัวเราเองได้นะครับตามความตั้งใจของตัวเราเองเลยนะครับตอนช่วงวิกฤตเรายังคิดอยู่เหมือนกันเลยว่าวันนั้นเนี่ยเราจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าชีวิตเราวันนี้เราไม่มาเจออยู่นเวอร์ไลฟ์ผู้หญิงอายุตอนนี้58เนี่ย เราคงเป็นอซิมไม่ใช่เป็นอาเจนะคะคงเป็นอซิมงคงแบบว่าหน้าตาเหี่ยวโซมเงี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหล,ลานเลี้ยงหลานอ,อย่างนี้คคงไม่ได้ยืนพูดแบบนี้นะคะดิฉันตอนนี้ก็คงจะยืนดมงยาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยคะ่ะผมคิดว่าการเกษียณก็คือการที่เราไม่ได้ทําอะไรเลยนะแต่ธุรก,กิจนี้ตอบโจทย์ก็คือทําให้เรามีคุณค่าโอกาสของคนที่ต้องการรายได้เพิ่มโอกาสของคนที่ตอนนี้เป็นไงคะ คนตกงานก็เยอะมากขึ้นนะคะเราได้ช่วยทําให้เขาเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนอกจากตัวเองจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยผมปรารถนาจะให้ชีวิตทั้งครอบครัวและสังคมแล้วก็เพื่อนที่เรารักเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเราสามารถดูแลช่วยเหลือส่งเสริมผู้ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราให้สำเร็จได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นทำงานไปด้วยซัพพอร์ตเพื่อนๆได้ด้วยนะครับมีรายได้ด้วย แล้วก็ช่วยคนอื่นได้ด้วยอีกนะครับและท้ายที่สุดแล้วเราก็มองเห็นคนที่เราส่งต่อ,อ,อสิ่งดีๆเนี่ยเขามีความสุขแบบนี้ค่ะเราก็มีความสุขแล้วค่ะรักมากมายค่ะรักเธอจังอยู่ในเรืเอรไลฟ์รักที่สุดอืม我爱ี need, ครับรักใครก็อยู่ในรเรืไลฟ์นี่ครับอือ